ถึงเวลาเคสใหม่แล้วทีมเอาละ ล่าสุดก็คือมีสายของเราได้รับข้อมูลมาจากผู้ไม่เปิดเผยตัวตนนะ เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่กำลังเปิดทำการอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่ายากจนที่สุดในเมืองของเราชื่อว่าเดอะโรทีม swat จะต้องลงไปสืบค้นที่ Bixley Talent Time นะ เพื่อที่จะได้ช่วยเรื่องของการค้นหาหรือว่าการสืบสวนใน คดี ภาพอนาจาร ผิดกฎหมาย เปิดมือถือฟังบีบได้เด็กๆ ทุกคนพร้อมทำงานได้นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทราบข่าวตอนนี้ทีมงานสอบสวนของเราได้ รับข้อมูลที่ถูกถอดรหัสมาแล้วที่ตอนนั้นไปเจอไดรฟ์ของไมค์จอร์ดอยู่นั่นน่ะ เราจับมาได้ตอนประมาณช่วงสัปดาห์ก่อนประมาณนี้นะข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็คือรูปภาพที่ตรงกับทางทีมสืบสวนสอบสวนที่อยู่ในพื้นที่เดโรเนี่ยได้ค้นหามาเหมือนกันพวกเราจะส่งตัวทุกคนไปที่7408ถนนมาร์ติเนส พร้อมกับหมายค้นไม่สิหมายจับเลยกับจอร์จบิ๊กลีย์อัปเดตปัจจุบันล่าสุดก็คือเป้าหมายคนนี้เคยติดคุกในฐานะลักพาตัวไปอยู่คุกที่เลเวนเวิร์ดมาประมาณ3ปีนอกจากนี้ก็ยังติดคดีเรื่องสมคบคิดแล้วก็การกระทำชำเราด้วยแน่นอนว่าเจอหนักขนาดนี้ไม่อยากกลับเข้าไปเข้าคุกง่ายๆแน่ๆบิ๊กลีย์ก็เคยผ่านการฝึกการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์มาแล้วเดาได้เลยว่าพกอาวุธติดตัวมีเรื่องที่น่ารู้นิดหน่อยเกี่ยวกับอาคารที่เราจะเข้าไปนะอ้าวแจ็คสัน เมื่อคืนค้นหามาได้อะไรบ้างคือว่าเขาเปิดขึ้นมาเป็นเหมือนกับว่าเป็นโมเดลลิ่งนะครับเป็น agent ทำงานทุกวันตลอดทั้งสัปดาห์ยิ่งช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยเรียกว่ายุ่งมากๆเลยฉะนั้นเป็นไปได้ว่าจะมีผู้หญิงอยู่ในอาคารอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนถ้าหนักกว่านั้นก็คืออาจจะมีเด็กๆด้วยโอเค จดโน้ตไว้นะมีเด็กด้วยเป็นไปได้ไปกันต่อนะตึกนี้เนี่ยมีทางเข้าที่รู้ๆอยู่3ทางมีหนึ่งที่ถนนหลักประมาณตรงข้างๆตึกนะซึ่งก็จะผ่านไปตรงเคาน์เตอร์ถ้าเดินเลาะตามตึกไปอีกก็จะเจออีกประมาณด้านที่3แล้วนะแล้วก็ด้านที่4ก็มี1ประตูสำหรับด้านในเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลเยอะแยะมากแผนผังที่ได้มาเป็นของที่เจ้าของคนเก่าเขาเคยทิ้งไว้เพราะว่าตอนนั้นมาทำเป็นคลินิกซึ่งพูดถึงคลินิกแล้วเนี่ยเรามีทีมกู้ชีพเตรียมไว้แล้วรวมถึงกุมารเวชด้วยเผื่อว่าจะมีเคสเด็กๆเข้ามาโรงพยาบาลที่จะส่งตัวไปหลักก็คือ YMH น่าจะเป็นMemorial Hospital ที่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนไข้เยอะเกินไปแล้วก็จะส่งไปต่อที่ Coastal Grove แล้วกันเช็ควอลเช็ควอลด้วยทุกคนเดี๋ยวเช็ควอลทุกคนเช็ควอลอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะใช้โทษนะโทษแสดงว่าถ้าได้ยินคืออยู่ช่อง TAC 5แล้วนะ ช่อง Central TAC 5นะถ้าใครไม่ได้เซตไว้ก็อย่าลืมเซตด้วยส่วนช่องสำรองคือ TAC 1โอเค มีใครถามอะไรไหม สำหรับ NFDD อาจจะแปลว่าการใช้กำลังละมั้งครับท่านใช่ไหม ก็การใช้กำลังนั่นแหละถือว่าตามความเหมาะสมก็แล้วกัน ถ้าต้องใช้ระเบิดเสียงก็ใช้เข้าไปโอเคไหมทุกคนเยี่ยมเอาละไปได้ละแล้วก็อย่าลืมนะอย่าพลาดอะไรที่ไม่จำเป็นตอนนี้เรามีกล้องติดตัวตลอดเวลาโอเคทีมประตูหน้าคือ
We should get out of this rain. Head internal.
โอเคอย่าเข้าข้างในแล้วใช่ไหมประตูหน้าน่าจะดีที่สุดมั้ง เขาจะเอ้ยมีคนที่ไม่ใช่มีประชาชนข้างนอก
Hands up above your head!
จัดการเลยจัดการเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ใกล้มือแล้ว
I can't get booked for this.
เอาละ ประตู
Provide cover.
เช็คเลยประตูหน้าเป็นประตูคู่ที่เปิดได้แค่ข้างเดียวเนาะเอ้ยเดี๋ยวก่อนก็แล้วกัน
Need you to slide over.
You're in my spot.
อ้อขอโทษขอโทษขอโทษติดเหรอโอ้โหช่องแคบไม่ออมเลยนะเช็คได้ไหม
Mirror for suspects.
Acknowledged.
ได้ยินเสียงจากข้างในช่วยเช็คให้หน่อย
Eyes on one suspect.
มีหนึ่งคนงั้นเหรอน่าจะมีหลายทางด้วย เราปิด ดีกว่า
Jam the door. Wedge here.
มันบอกว่ามีด้าน ข้างเดี๋ยวเราใช้ด้านข้างนะ
Door jam ready.
เอาละทีมปล่อยประตูนั้นล็อกไว้จะได้ไม่มีคนออกมาข้างนอก มันจะมีคนอยู่ข้างๆนะ
Check it with the mirror.
ขอเช็คให้หน่อย
Copy. One armed suspect.
Post up and provide cover.
มันพร้อมเคลียร์
Moving up.
Good.
Move in. Clear it.
10-4.
ได้เลย
Move! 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 Drop it! Get down on the floor right now!
Opening on an open man.
Drop your weapon!
Opening on the left.
โอ้มีปืนมีปืน
Put it down!
ลงเลยลงเลย วางปืนครับวางปืน
Right. Police, you're under arrest! Get down on your knees!
ลงแล้วหนึ่งลงแล้วหนึ่ง
Move!
โอเคทุกคนเคลียร์เลยเคลียร์เลยน่าจะเยอะ
Someone made a fucking call.
Turn around slowly. Get on the ground now!
มีใครเจ็บตัวหรือเปล่ามีเสียงปืนยิงด้วย
Entry team to TOC. We got a suspect here ready for escort.
โอ้ปืน
Suspect ready to go.
ขอจัดการประตูใหญ่หน่อยคนหนึ่ง
Door jam, go.
ที่เหลือ ครบทุกคนหรือเปล่าของ เช็ค ไหม
Opening on the left.
ใครเข้าไปไหน
Looks clear over here, boss.
โอเคเคลียร์หนึ่งนะ โอ้ทางเข้ายาวเลย เพราะปิดก่อนนะ
Wrong place.
เอ้ยมีคนลืมเช็คปืนเนี่ยทีมหายไปไหนเช็คปืนด้วย ผู้ต้องสงสัยเช็คปืนทิ้งปืนไปหมดละ ขอเช็คอีกข้างหน่อยนะ โอเคมียางมีอะไรไหมเอ่ย
Put your hands up!
มีใครไหมห้องน้ำเปิดไว้เฉยๆโอเคไม่มีอย่าไม่ต้องตามเข้ามาไม่ต้องตามเข้ามา โอ เค
Get down on your knees, hands up!
โอเคน่าจะไม่มีปัญหาแล้วเมื่อกี้เป็นร้านข้างๆใช่ไหมล่ะ โอเคไม่มีคนอยู่ที่นี่ เพราะทำมีก็คงโดนไปแล้วแหละเอาล่ะ เช็คให้ครบนะ ทีนี้ประชาชนเฉยๆใช่ไหมไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย มีอีกไหม
Put a jam on that door.
I'll block it.
เดี๋ยวไปทางข้างอีกข้างหนึ่งเลย
Listen, man, I got spooked by you is all. You came in here with guns.
Wedge is good.
I just reacted.
เหรอ มีทั้งสองก็บอกอยู่ใกล้ๆตัวเลยนะโอเคตรงนี้โล่ง
Post up.
10-4.
จัดการหน่อย
Check it with the wand.
Doing it.
เช็คก่อน เพื่อความปลอดภัย เหมือนจะมีชั้นดาดฟ้านะ ศูนย์ครับ มีชั้นดาดฟ้าด้วยขอฮอ support ได้ไหม
We're clear.
Open the door.
อ่ะงั้นจัดการเลย
Clear it.
มีการขู่ฆ่ากันหรือเปล่า
Nothing. We're good.
มีเสียงขู่นะ ทีม
Civilian here. Looks clean.
โอเค ปลอดภัยก็พร้อม
Cover the area.
Copy that.
Door is locked. Unlock it.
เปิดก่อนเปิดก่อนเร็ว เรามีคนโดนขู่กรรโชกอยู่ข้างหลัง ข้างๆนี้มั้งทะลุกำแพงได้ไปแล้วนะ
Get the door
<laughs> พร้อมเคลียร์เลย เอา
Get down and keep your hands up! I'm going! Police, get
เข้าเลยเข้าเลยโอเค ประชาชนเฉยๆนั่งแล้วนั่งแล้ว เอ้ยระวังระวังระวัง มีปืนปืนปืนขวาขวามือ โอ้โหโอ้โหยิงจากไหนเนี่ยเฮ้ย ทำไมโดนกระเกาะด้วยอะ
Move in, clear the room.
แดงเข้า
Move in and
ขวาไปทางนี้ เร็ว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 
Drop the weapon!
มาจากไหนเนี่ย
Police, got an officer down! Get on the
เอ้ยทำไมมีคนตายล่ะ
Element, this is TOC. Proceed with mission.
Hands up now!
จัดการเลยทำไม ไม่ได้ดูแล เอ้าไม่ได้ดูแลกันเหรอสองทีมฮัลโหล
TOC here.
ทำไมล่วงกันอย่างนั้นล่ะ โอ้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 ทำไมวุ่นวายขนาดนี้เฮ้ยทีม โอ้คนเยอะไปคนเยอะไปคนเยอะไปอ๋อทีม
Police, drop your weapon! Drop the weapon now!
วางเลยสองคนโอ้โหมารุมกันตอนไหนเนี่ย
This part of town looks
โอ้ย
Down on the ground! Move!
มีใครอีกไหม
Hands on your head! Do it now!
นั่งซ้อนโอ้โหนั่งซ้อนกันเฉยเลย
Do it now! Hands on your head! Move!
Keep going.
ทีมเช็คหน่อยเหลือกี่คน
TOC. Suspect in custody.
TOC to element. Beauty. Keep 'em coming.
Put your fucking hands up!
พอเลยพอเลยทุกคนได้เทไปหมดแล้ว
Stay still. Do not move.
โอ้โห ตัวแดงชีพหาย
Entry team to TOC. Suspect standing by for transportation.
Lead, this is TOC.
TOC.
Great work, entry team.
Got an officer unresponsive.
Keep it up. TOC to lead.
On my six.
Tag 'em and keep moving.
Securing. Got a bag.
เช็คให้ครบเลยทีม เหลืออยู่แค่นี้เฉยเลย โอ้โห อาวุธหนักทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะนะสงบแล้วนะคุณผู้หญิงสงบแล้วสงบแล้ว
TOC. Move
เราใจะเย็นได้ ทีมตามมาไล่ดู
You're
หลักฐานก่อน อาวุธปืนเยอะเลยตอนเนี้ย
I'll zip it up. Got it back.
มาเก็บเลยมาเก็บเลย
Good to go.
Making it safe. Evidence secured.
I came to collect a debt owed.
The place should be demolished.
Obviously, I came at a bad time.
Must have got the wrong address.
Get down now!
คุณผู้หญิงนั่งลงเลยครับคุณผู้หญิง นั่งลง
Stay down. Turn around. Turn around. Don't get up.
ขอบคุณให้ความร่วมมือครับ
Lead to TOC. We have a civilian in custody and ready for transport.
ที
TOC to element.
มไม่ต้องบังทีมไม่ต้องบังแล้ว
Trailers incoming.
เอาละเราจะไป เดี๋ยวค่อยไว้อะไรทีหลังนะรู้สึกว่าจะไปแล้วสองให้ตายสิเช็คห้องข้างล่างให้ครบก่อน
Hands up! Drop to your knees!
ข้างในมีใครไหม โอเคไม่มี โอเคห้อง มีหนึ่งห้องขอนำหน้าแล้วกัน สภาพนี้ไม่ไหว โอเคห้องนี้เคลียร์ ประตูทางออกน่าจะยัง โอเค
You're in my way, sir.
ที่กันไว้ละ
Through the door and clear.
งั้นก็ห้องนี้ละ ทีม ระวังด้วยเรื่องอยู่แค่นี้ละ โอเคพร้อมพร้อม
I'm going. Looks clear over here, boss.
เขาไม่ support ดาดฟ้าเราอ่ะเราก็ ต้องจัดการให้ดีแล้วกัน
Stack up.
เจ็บตัวก็ฝืนหน่อยนิดนึงเดี๋ยวก็ครบละคิดว่านะ
It's open. We're good to go.
Move in and clear it.
Acknowledged. Move, move, move! Opening on the right.
ซ้ายขวา ตรงกลางโอเค ไม่มีคนดาดฟ้า
I got nothing here.
Provide support.
กลับมากลับมารอบนี้ไปออนอยู่ข้างในแน่ๆเลยน่าจะเหลือ 2-3 ห้องที่ยังไม่ได้ไปจัดการแหละทีมระวังด้วย
Hands up! Put your hands up!
Drop it or you're gonna get
Get on the ground now!
โอ้โหแอบไปอยู่ไหนเนี่ยเรา
Stay down and turn around.
จัดการ เลย
Dynamic movement. Move and clear.
Affirmative.
จัดการเลย เดี๋ยวเก็บปืนให้
TOC.
Suspect cuffed and secure.
Suspect ready.
TOC reporting. Trailers inbound.
Scan that threshold. Move in and clear.
เข้าเลย งั้นเขามาจากตรงนี้อาจจะมีอีก
Breaching!
เช็คให้ หน่อย
Opening on the right. Looks clear over here, boss.
Enter the room and clear.
ห้องต่อไปเลย ห้องนี้เล็กไม่มีอะไรมาก
Opening on the left.
I got nothing here.
โอเคเราวนกลับมาที่เดิม
Move in and clear it.
งั้นห้องข้างๆไป
No contacts.
Pie the door.
อันนี้แค่
Room clear.
โอ้หลักฐานหลักฐานหลักฐานเก็บรูปเด็ก
Nothing here, sir.
I'll get it.
ๆโอเค
Move in and clear.
ห้องนี้ต่อ
Got it.
จะเหลือห้องนั้น
Don't move. Down on your goddamn knees now!
โอ้โหปล่อยเร็วไปหน่อยนะ
Get down and put your hands
4 นาทีไม่เป็นไรมีอีกไหมมีอีกไหม
Arrest
จัดเลยจัดเลย
Got him.
มีข้างในเหรอ
Turn around. Don't get up.
โอเคขอบคุณที่ช่วย
Police are here. I'm here to get my money, that's all.
Entry team to TOC. Civvy is ready.
Entry team, this is TOC.
Provide support.
I'm with you.
Great work.
Police, get down!
Keep going.
คนนี้แล้วยืนรออะไรอะ
Turn around.
มา มาเดี๋ยวเก็บปืนให้ก็ได้โอ้โห
Court.
ไปยืนค้ำหัวเขาทำไมเนี่ย ให้ตายสิ
One cuffed. Compliant.
TOC here. Continue mission.
โอเค ตรวจค้น
Hello?
โอ้โหเอาละค้นใครลืมเช็คอะไรหรือเปล่ามา นี่ใครคายอะไรไว้ไหมเอ่ยมาเช็คคนแรกคนสองหน่อยแล้วโอเคนี่ก็คายครบแล้ว แล้วไปเหลืออะไรล่ะทีนี้ฮะ เอาละ อ่ะมาเปิดดูตรงนี้กัน มีหลักฐานอะไรไหม
I got it.
เฮ้ย น่าจะแบบ ตัดไฟได้สักหน่อยเนาะ
TOC to entry team.
นั่นไงล่ะ
Score one for the good guys. Good work, everyone.
Think you boys got the
ทิ้งในมุมมืดอีกแล้วนะพวกเราอะ อ่ะทุกคนไว้อะไรนะว่าทีมที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นมือดีแต่เราน่าเสียดายต้องจัดการเรื่องพื้นที่ปิดใหม่แล้วทุกคน ไปฝึกซ้อมมาให้ดีนะทีมภาคสนามอย่าไว้อะไรนานขอร้องพวกเขาทำเต็มที่แล้วเดี๋ยวส่งเหรียญมาให้ที่บ้าน